สวัสดีปีใหม่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพนะครับจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะครับมีความสุขสมหวังประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้และมีความสุขตลอดทั้งปี 2567 นี้เลย เริ่มต้นปีในเดือนมกรานี้นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวลัคนาเมถุนนะอย่างน้อยคุณเองเนี่ยก็ออกจากเรื่องของปัญหามันทำให้ปัญหาอะไรต่างๆมันก็ดูลดน้อยลง ส่วนในเรื่องของความรักในเรื่องของการร่วม มีคนมาร่วมอะไรต่างๆก็ยังเป็นโอกาสที่ดีในเดือนนี้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกัน สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาเมถุนในเดือนมกราคม 2567 กันว่าชาวลัคนาเมถุนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนนี้นะครับและก็ต้องบอกกันเช่นเคยนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมถุนก็คือดาวพุธนะครับในเดือนนี้เนี่ยช่วงวันที่1ถึงวันที่9เนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะมีเรื่องให้น่าหงุดหงิดหน่อยนะครับหรือคุณเองจะต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหา การมีปัญหามีการทดสอบการต้องแก้ไขอะไรต่างๆนะครับในมุมที่ดีอย่างน้อยก็คือการมีดาวศุกร์ที่เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกันซึ่งมันก็จะส่งผลให้คุณก็ยังจัดการปรับแก้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาได้ดีนะครับเพราะดาวเนี่ยมันได้คู่อสีติธาตุนะครับดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในราศีธาตุน้ำก็ยังส่งผลในมุมที่ดีนะครับแต่จุดที่คุณต้องระวังก็มีอยู่ด้วยเช่นกันเพราะการที่ดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่าอริมันอาจจะต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุประกอบกับการมีดาวอาทิตย์กับดาวอังคารซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเรียกว่าคู่อุบัติเหตุเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะคู่อุบัติเหตุดาวเนี่ยมันเล็งตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการต้องระมัดระวังการมีอุบัติเหตุอยู่บ้างด้วยเช่นกันนะครับคราวนี้พอวันที่9ดาวพุธเนี่ยก็ย้ายนะครับในตอนกลางคืนนะครับดาวพุธก็ย้ายออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าอริในมุมที่ดีก็คือเรื่องของปัญหาที่คุณจะต้องเจออะไรต่างๆมันก็เบาลงนะครับส่วนดาวพุธตัวคุณไปอยู่ในจุดนี้เนี่ยมันอาจจะกระตุ้นกับการที่บางทีคุณก็อยากจะต้องไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นหรืออยากให้มีคนอื่นมาร่วมอะไรกับคุณเพราะว่าดาวตัวคุณตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับดาวมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันได้ตำแหน่งประมันก็อาจจะยังมีความอ่อนอยู่ดาวไปอยู่ในคำว่าปัตตนิไปใส่ใจกับเรื่องของคู่เรื่องของความรักหรือเวลาทำอะไรก็อยากจะไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นหรืออยากให้คนอื่นมาทำอะไรร่วมกับคุณข้อที่อาจจะ ส่งผลในมุมที่จริงๆก็ไม่ได้เสียนะแต่ว่าจังหวะนี้มันจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณจะค่อนข้างอ่อนไหวหรือคล้อยตามกับเรื่องคู่กับคนที่มาร่วมมาทำอะไรร่วมกับคุณได้ง่ายในจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวพอวันที่15ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายนะครับซึ่งเวลาที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปมันทำให้ในจุดนี้เนี่ยไม่ได้มีดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูคู่อุบัติเหตุสัมพันธ์กับคุณและก็อาจจะข้อดีก็คือไม่ต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอะไรแล้วนะครับดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสหัสชะไปอยู่ในคำว่ามรณะอาจจะมีเรื่องของการได้รับข่าวสารว่าอาจจะต้องมีเรื่องเดี๋ยวจะต้องมีการเดินทางอะไรอย่างเนี้ยนะครับที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับพอวันที่ 20 ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาร่วมด้วยนะครับซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารที่ก่อนหน้านั้นอยู่ในภพเรือนอริเพราะฉะนั้นพอดาวมันออกจากภพเรือนอริอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของศักยภาพของลูกหลานบริวารก็จะกลับมาดีขึ้นเพราะดาวศุกร์ตำแหน่งนี้เนี่ยดาวเขาได้ตำแหน่งมหาจักรเลยมีกำลังยิ่งใหญ่ดีนะครับแสดงว่าลูกหลานบริวารมีศักยภาพที่ดีเพียงแต่ว่าดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้เล็งกับลัคนาคุณมันเป็นพินทุบาทมันหมายความว่าลูกหลานกลับมามีศักยภาพดีแล้วแต่บางทีคุณก็อาจจะยังรู้สึกอยากให้เขาทำอะไรได้ดีกว่านี้อยากให้เขาทำอะไรมากกว่านี้มันก็อาจจะยังมีเรื่องที่มันทำให้คุณร้อนๆใจอยู่บ้างนะครับเหมือนกับเป็นเพราะบางทีคุณคาดหวังกับสิ่งที่เขาจะทำให้ได้มากกว่านั้นอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะมีเรื่องให้ร้อนใจแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียอะไรนะเพราะอย่างน้อยดาวมาเนี่ยมีกำลังดีและ ก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำสัมพันธ์ที่ดีกับดาวตัวคุณก็ส่งเสริมนะครับอาจจะมีส่วนกับการร่วมกันได้ดีเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีความคาดหวังที่คุณอยากให้ทำได้ดีกว่านั้นประมาณนี้พอวันที่ 29 นะครับดาวตัวคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของการเดินทางเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะชัดเจนอย่างที่บอกก่อนหน้านั้นอาจจะมีข่าวนะครับได้รับข่าวว่าจะต้องมีแพลนกับการจะต้องเดินทางอะไรเนี่ยแต่ว่าในช่วง 29 ไปแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องเดินทางไกลที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับในจุดที่ต้องระวังเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะก็อาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับแต่ดาวเนี่ยไม่ได้เจอดาวไม่ดีและดาวเรื่องของสุขภาพเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เสียในจังหวะนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ป่วยอะไรรุนแรงหรอกแต่แค่อาจจะเรื่องสุขภาพก็อาจจะดูมีความแบบคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนอยากจะป่วยอะไรแบบนั้นนะครับก็อาจจะอยู่ในสภาวะแบบนั้นก็ระมัดระวังใส่ใจกับเรื่องสุขภาพไว้หน่อยก็ดี มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวจันทร์นะครับในเดือนนี้ก็ยังไม่ได้มีดาวใหญ่อะไรมาอยู่ในราศีกรกฎนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะดูองค์ประกอบอื่นที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินก็คือในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 20 นะครับที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะย้ายไปได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับในตำแหน่งนี้และดาวเนี่ยเล็งกับตัวคุณอยู่ซึ่งดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถือว่า มีความสมบูรณ์ได้ดีและมีความยิ่งใหญ่ดีดาวศุกร์ความหมายหนึ่งมาจากคำว่าปุตตะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันอาจจะหมายถึงช่องทางเสริมมันอาจจะหมายถึงเรื่องของการลงทุนก็ได้ไปอยู่ในคำว่าปัตตนิเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีโอกาสกับเรื่องของการเงินที่อะไรที่คุณไปร่วมลงทุนไว้เนี่ยในช่วงนี้มันอาจจะมีเกณฑ์กับการได้ส่วนแบ่งอะไรจากการร่วมลงทุนนะครับที่อาจจะเป็นก้อนใหญ่ๆด้วยเช่นกันในเดือนนี้นะครับตั้งแต่หลังดาวศุกร์ย้ายก็คือตั้งแต่หลัง 20 มกราเป็นต้นไป คราวนี้มาดูจังหวะดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาเมถุนนะครับก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงวันที่ 2 ตั้งแต่เวลา 13:30 น.จนถึงวันที่ 4 นะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในราศีกันซึ่งตำแหน่งนี้ดาวจันทร์ได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินมันอาจจะมีโชคกับการได้รับการสนับสนุนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินในจังหวะนั้นดาวไปอยู่ในคำว่าพันธุในขณะที่ดาวพุธดาวพันธุไปอยู่ในคำว่าอริเพราะฉะนั้นมันอาจจะเหมาะกับการถ้าเกิดใครคาดหวังกับการจะไปเรื่องของเอาบ้านไปจดจำนองไปเข้าไฟแนนซ์เอารถไปเข้าไฟแนนซ์อะไรแบบนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีหรือการที่คุณจะไปขอหยิบขอยืมญาติพี่น้องอะไรเนี่ยนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่เกี่ยวกับด้านการเงินที่สัมพันธ์กับญาติพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดี วันที่ 10 ถึงวันที่ 11 นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยมาเล็งตัวคุณเพราะฉะนั้นเวลาดาวการเงินมาเล็งตัวเองเนี่ยแน่นอนมันมีโอกาสที่จะมีช่องทางการเงินเข้ามานะครับประกอบกับดาวพฤหัสที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคู่ที่แปลว่าหุ้นส่วนเนี่ยดาวไปอยู่ในภพเรือนลาภะแล้วเดินดีแล้วในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับเรื่องของการเงินที่ได้ส่วนแบ่งอะไรมานะครับหรือการที่ถูกนำพาในเรื่องของการเงินธุรกิจมาจากคู่จากหุ้นส่วนที่มีส่วนกับการนำพาธุรกิจเข้ามาได้ดีในจังหวะนั้น วันที่ 18 จนถึงวันที่ 20 นะครับ ก่อน 11:20 น.เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะนะครับจังหวะนี้ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ปทุมเกณฑ์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและไปเจอกับดาวเกตดาวพฤหัสในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสกับการได้เงินอะไรที่มันเป็นเงินก้อนเข้ามาเลยนะครับอาจจะมาจากเรื่องของงานได้อนุมัติโปรเจกต์ในด้าน งานนะครับอนุมัติงบการเงินกับด้านงานก็ได้ในจังหวะนี้นะครับเพราะดาวพฤหัสที่สัมพันธ์เนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ากรรมะที่แปลว่าเรื่องของการงานที่ได้ราชาโชคอยู่ด้วย วันที่ 22 นะครับตั้งแต่ 16:20 น.จนถึงวันที่ 24 เป็นจังหวะที่ดาวจันทร์มาทับตัวดาวการเงินมาทับตัวก็จะมีจังหวะที่เงินเข้ามาได้ดีดาวจันทร์ตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ถือว่ามีความโดดเด่นกับเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันในจังหวะนั้นนะครับก็มีโอกาสช่องทางธุรกิจอะไรที่มันจะเข้ามาหาคุณได้ดีเพราะในจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองก็อาจจะไปทำอะไรร่วมกับคนอื่นนะครับเหมือนกับมีคนมาร่วมอะไรนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีทั้งจะทำเองหรือการที่จะมีใครมาร่วมทำอะไรด้วย และ 25 ถึง 26 นะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินไปได้ตำแหน่งเกษตรมีความเสถียรดีช่วงนี้ถ้าได้เงินอะไรก็จะเป็นธุรกิจอะไรที่มันเป็นระยะยาวถาวรได้ดี 30 ถึง 31 นะครับดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุนะครับซึ่งเหมือนกับการเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของด้านอสังหาอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่ในขณะนั้นเนี่ยดาวพุธเองเนี่ยก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะเพราะฉะนั้นมันอาจจะแปลว่ามันมีเกณฑ์กับการเสียออกไปนะครับแล้วได้เงินเข้ามาจากเรื่องนั้นก็ได้เพราะดาวมันได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ก็เป็นจังหวะกับการที่จะเจรจา จะขายจะอะไรต่างๆกับเรื่องอสังหานะครับที่เกี่ยวกับด้านการเงินได้ดี ส่วนช่วงที่ต้องระวังนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่7นะครับตั้งแต่ 10:40 น.จนถึงวันที่9เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวจันทร์เนี่ยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริและดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังกับการโดนหยิบยืมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับมีเรื่องของการต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของลูกหลานเรื่องของบริวารด้วยเช่นกันในช่วงนี้ แล้วก็ 12 ถึง 13 นะครับดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะซึ่งดาวไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประในช่วงนี้ก็มีความอ่อนหน่อยกับเรื่องของการเงินและดาวการเงินตกมรณะเป็นพินทุบาทด้วยมันก็จะมีเหตุเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรเยอะหน่อยและบางทีก็อาจจะเป็นการใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นด้วยเหมือนกันก็ถือว่าช่วงนั้นต้องบริหารการเงินให้ดี และช่วงวันที่ 20 นะครับหลัง 11:12 น.จนถึงวันที่ 22 ก่อน 16:20 น.เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศจริงๆตำแหน่งเนี้ยดาวมีกำลังดีนะได้ตำแหน่งมหาอุดแต่ข้อเสียคือมันเป็นจันล่าราหูนะครับและมันไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายจังหวะนี้ต้องระวังเรื่องของการมีเรื่องของพวก call center อะไรเข้ามาที่จะมาหลอกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะก็ต้องระวังให้มาก มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวพฤหัสนะครับดาวเนี่ยยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะแปลว่ามันยังมีเรื่องของโอกาสกับเรื่องของการงานที่เข้ามาได้ดีและในเดือนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่หลังวันที่ 8 ไปเนี่ยดาวพฤหัสเขาก็จะหยุดเดินถอยหลังและก็จะเริ่มมาเดินในมุมปกติเพราะฉะนั้นโอกาสกับการเข้ามาอะไรเรื่องของการงานหรือการความคืบหน้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานก็จะอยู่ในมุมที่ปกติแล้วนะครับการมีดาวเกตที่มาสัมพันธ์อยู่กับดาวการงานของคุณเนี่ยครับก็จะมีส่วนกับการกระตุ้นนะครับมันอาจจะทำให้เรื่องของการงานมันก็มีความปั่นป่วนหน่อยแต่มันก็มีแนวโน้มที่มันมีเรื่องของความหลากหลายกับลักษณะของงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับการมีดาวราหูมาอยู่ใน ช่องการงานของคุณแน่นอนครับมันก็จะไม่ค่อยได้นิ่งๆกับเรื่องของการงานมันก็จะมีเรื่องให้วุ่นนะครับทั้งราหูอยู่ในการงานและดาวเกตก็มากระตุ้นกับเรื่องการงานก็จะดูวุ่นๆดูป่วนๆหน่อยนะครับแต่มันก็จะมีเรื่องของการงานเข้ามาได้ดีเพราะดาวการงานของคุณเนี่ยคุณสมบัติดีเลยเดินปกติแล้วได้ราชาโชคอยู่ในเรื่องโชคลาภแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยแถมสลับบ้านพฤหัสอยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านพฤหัสนะครับก็มีกำลังดีขึ้นอีก เพียงแต่ว่าก่อนวันที่ 20 เนี่ยดาวศุกร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวารเนี่ยดาวมันไปอยู่ในคำว่าอริและอ่อนกำลังนะครับมันก็อาจจะทำให้ปัญหาหนึ่งที่มันอาจจะมีความวุ่นสำหรับคุณก็คือเรื่องของลูกน้องและบริวารนี่แหละที่มันอาจจะยังไม่ได้มีศักยภาพมากนักนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการติดขัดมีปัญหาที่คุณอาจจะต้องไปแก้ไขอะไรกับเรื่องของปัญหานะครับพอวันที่ 9 ดาวพุธย้ายข้อดีก็คือการที่คุณจะต้องไปอยู่กับเรื่องของปัญหาอะไรมันก็ลดลงนะครับตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในคำว่าปัตตนิคุณเองอาจจะต้องไปร่วมอะไรกับใครหรือมีคนมาร่วมอะไรในเรื่องงานของคุณในมุมที่ดีก็คือเรื่องของคนที่มาร่วมหรือสิ่งที่คุณจะไปร่วมเนี่ยดาวเขามีกำลังดีเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ร่วมกับคนที่มีศักยภาพดีหรือคนที่เข้ามาร่วมกับคุณเนี่ยเขาก็จะมีศักยภาพดีส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จได้ดีแหละเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีความรู้สึกขัดขัดกันอยู่บ้างเพราะมันมีดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่เป็นคู่ศัตรูนะครับที่สัมพันธ์อยู่เพียงแต่ว่าถึงคุณอาจจะรู้สึกขัดแต่คุณก็จะค่อนข้างโอนอ่อนคล้อยตามไปกับเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องกับคนที่คุณไปร่วมเพราะดาวตัวคุณเนี่ยมันมาเป็นประอยู่ในเรื่องนี้มันเหมือนกับคุณค่อนข้างให้ความสำคัญกับการร่วมและก็อาจจะค่อนข้างยอมโอนอ่อนคล้อยตามได้ง่ายหน่อยซึ่งก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะ คราวนี้พอวันที่ 15 ดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกไปในมุมที่ดีก็คือไอ้เรื่องของความที่มันรู้สึกขัดขัดกันเนี่ยมันก็ลดลงไปนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ 20 ดาวศุกร์ก็ย้ายมาซึ่งดาวศุกร์เป็นเรื่องของลูกน้องบริวารเนี่ยกลับมามีศักยภาพดีดาวได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับมีกำลังดีได้อุดมเกณฑ์นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังเป็นพินทุบาทมันเหมือนกับเขามามีศักยภาพดีแล้วแต่คุณยังคาดหวังว่าอยากให้ดีกว่านั้นนะครับก็มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยแหละที่ดูมีความกังวลเพราะคุณคาดหวังอยากให้ทำได้เยอะกว่านั้นทำได้ดีกว่านั้นจากเรื่องของลูกน้องและพอ 29 ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการงานโดยตรงนะแต่มันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะดูเหนื่อยล้าที่มันเกิดขึ้นได้เหมือนกันก็อาจจะมาจากเรื่องของงานที่มันวุ่นๆด้วยเช่นกันแต่ถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานมันยังสำเร็จมันยังลุล่วงไปได้ด้วยดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพฤหัสนะครับลำพังตัวดาวความรักของคุณเนี่ยมีคุณสมบัติดีนะและเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่8เป็นต้นไปเนี่ยดาวก็จะหยุดเดินถอยหลังแล้วมันทำให้อารมณ์ความรู้สึกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักมันก็จะดู มาเป็นปกติไม่ค่อยอืดไม่ค่อยหน่วงอะไรลักษณะแบบนั้นแล้วนะครับดาวความรักได้ตำแหน่งราชาโชคได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ไปอยู่ในภพลาภะมันมีส่วนที่คู่ช่วยนำพาให้เกิดความสำเร็จก่อให้เกิดความสำเร็จลาภผลได้ดีแถมเรื่องของความรักไปอยู่ในบ้านของความสำเร็จดาวความสำเร็จมาอยู่ในเรื่องของความรักมันก็ชัดเจนว่าช่วงนี้มีส่วนถ้าร่วมอะไรสำหรับคนมีคู่นะครับการร่วมทำอะไรมันช่วยส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จได้ดีถึงแม้บางทีมันอาจจะรู้สึกว่าบางทีเวลาพูดจากันอาจจะมีอะไรที่มันมีความขัดกันบ้างนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่มันเป็นคู่ศัตรูกันเนี่ยมันไปอยู่ในเรื่องของความรักดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสหัชชะมันก็อาจจะมีเรื่องที่แบบพูดจาอะไรขัดกันบ้างหรือถ้ามันจะมีเหตุกับการขัดอะไรกันมันอาจจะเป็นการขัดกันจากเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของคนอื่นนะครับที่ส่งผลให้คุณขัดกันแหละแต่จริงๆแล้วการทำอะไรร่วมกันมีส่วนร่วมส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีสำหรับคนมีคู่ และเดี๋ยวพอวันที่9นะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวตัวคุณก็มาอยู่ในเรื่องความรักคุณค่อนข้างมาใส่ใจกับคู่มากขึ้นนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของคู่มากขึ้นแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างยอมคู่ตามใจคู่ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับพอวันที่15ดาวอาทิตย์ย้ายออกไปในมุมที่ดีก็คือมันก็จะไม่ค่อยขัดกันแล้วในจังหวะนี้นะครับและเดี๋ยวพอวันที่20ดาวศุกร์ย้ายตามเข้ามาซึ่ง ดาวศุกร์มันเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะมันหมายถึงความสดใสเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะส่งผลนะจริงๆมันดูมีความสดใสกับเรื่องของความรักแต่บางทีมันก็อาจจะส่งผลให้ทั้งคุณและคู่เนี่ยก็ดูทำตัวกันแบบเด็กๆมันมีการทำอะไรแบบเด็กๆได้เหมือนกันนะครับดาวศุกร์มาเล็งลัคนามันเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับบางทีก็อาจจะรู้สึกกับการอยากได้อะไรที่อยากให้คู่ทำให้นะครับเหมือนกับร้องขออะไรกันเป็นเหมือนเด็กๆเหมือนกันนะครับอันนี้อาจจะอยู่ในมุมแบบนี้เพราะเวลามันเป็นพินทุบาทมันเหมือนกับคุณก็ยังคาดหวังสิ่งที่จะได้อะไรจากที่คู่ทำให้ด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ส่งผลในมุมที่เสียหายนะครับเพราะอย่างน้อยดาวศุกร์ที่มาสัมพันธ์ถึงแม้จะเป็นพินทุบาทแต่เขาก็ยังเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกับดาวตัวคุณและก็มันกลายเป็นว่าดาวที่สัมพันธ์กันเนี่ยพอดาวศุกร์เข้ามาดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกับดาวอังคารดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุกับดาวพุธมันก็ทำให้อารมณ์หรือมุมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ยังอยู่ในมุมที่ดีในขณะที่ดาวความรักเองก็อยู่ในจุดที่ดีด้วยเช่นกันซึ่งจังหวะที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเนี่ยสำหรับบางคู่ที่คาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีลูกเนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะที่ มันมีโอกาสที่จะสนับสนุนได้ดีนะเพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะแบบ ต้องคาดหวังในระดับหนึ่งเพราะว่าดาวเรื่องลูกมันมาแข็งแรงดีนะครับสัมพันธ์กับตัวคุณเล็งกับตัวคุณเพียงแต่ว่าดาวเนี่ยพอมันเป็นพินทุบาทถ้าเกิดคุณคาดหวังมากบางทีมันก็อาจจะมีความร้อนใจของคุณเองนะครับส่วนคนโสดนะครับก็แน่นอนในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่วันที่9เลยเนี่ยที่ดาวพุธย้ายไปเนี่ยนะครับมันก็เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรักมันอาจจะรู้สึกเหงาอาจจะรู้สึกอยาก พบเจอใครสักคนอยากมีใครสักคนเนี่ยค่อนข้างชัดเลยเพราะดาวตัวเองไปอ่อนไหวกับเรื่องของความรักนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่ 20 ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาด้วยเนี่ยมาเป็นพินทุบาทแต่ดาวเนี่ยมีกำลังดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเองดูค่อนข้างไขว่คว้ากับเรื่องของความรักมากหน่อยซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นมุมเสียหายนะเพราะว่าดาวพฤหัสดาวความรักเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ดีแล้วเดินดีแล้วเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างดูจะไขว่คว้ากับเรื่องของความรักนะครับมันมีความร้อนรนกระวนใจกับเรื่องของความรักมากหน่อยก็อาจจะขึ้นอยู่กับการวางตัวแล้วลักษณะการวางตัวการแสดงออกแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาดาวความรักสัมพันธ์กับดาวเกตมันก็จะถูกดาวเกตกระตุ้นมันเหมือนกับคุณก็จะกล้าที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นข้อเสียนะก็แค่เกี่ยวกับเรื่องของการวางตัวเท่านั้นเอง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ดาวมีกำลังดีได้ตำแหน่งอุจจาวิราชและสลับบ้านกับดาวพฤหัสก็คือเรื่องของลาภผลไปอยู่ในเรื่องของความรักส่วนแบ่งหุ้นส่วนนะครับและอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนแบ่งหุ้นส่วนไปอยู่ในเรื่องของลาภผลนะครับนอกจากดาวพฤหัสที่สลับบ้านกันนะครับในช่องโชคลาภของคุณก็มีดาวเกตที่มากระตุ้นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น ชัดเจนว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเนี่ยนะครับคู่มีส่วนกับการช่วยนำพาส่งเสริมให้เกิดเรื่องของความสำเร็จได้ดีสำหรับคนมีคู่นะครับหรือถ้าเกิดสำหรับคนไม่มีคู่ก็คือเรื่องของหุ้นส่วนคู่หูคู่ค้านะครับเพศตรงข้ามมีส่วนกับการช่วยนำพาความสำเร็จลาภผลกับคุณได้ดีเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเวลาคุณจะทำธุรกิจหรือจะดีลอะไรคุณก็อาจจะต้องโฟกัสหรือการดีลการคุยกับเพศตรงข้ามค่อนข้างมีส่วนกับการส่งเสริมให้เกิดเรื่องของความสำเร็จได้ดีการมีดาวเกตกระตุ้นก็อาจจะมองถ้าประกอบกับเรื่องของความเชื่อก็จะเป็นช่วงที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีส่วนกับการดลจิตดลใจผลักดันให้เกิดเรื่องของความสำเร็จกับคุณได้ดีเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการกระทำโดยปกติแล้วนะครับในมุมความเชื่อการจะบนบานศาลกล่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จกับคุณได้ดีในจังหวะนี้ แต่ถ้าจะมีอะไรมาดูขัดนิดหน่อยก็คือการที่มีดาวอาทิตย์มาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณในช่วงวันที่1ถึงวันที่15เนี่ยนะครับซึ่งเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวโชคลาภของคุณและดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะอาจจะทำให้ส่งผลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยอาจจะเป้าหมายอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันไม่เหมือนกับการทำอะไรที่เกี่ยวกับร่วมกับคู่นะถ้าทำกับเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าเป้าหมายไม่ค่อยตรงกันมันจะมีความขัดกันก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่9ดาวพุธย้ายวันที่15ดาวอาทิตย์ย้ายมันก็ทำให้ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยไม่ได้มีดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์โอกาสกับการเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆมันก็จะไม่ค่อยมีใครมาขัดอะไรกับคุณนะครับในจังหวะนี้และเดี๋ยวพอวันที่20ดาวศุกร์ก็ย้ายมาร่วมด้วยซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวโชคลาภของคุณและพอดาวมันมีกำลังดีได้มหาจักรได้อุดมเกณฑ์มันก็ส่งผลให้โอกาสกับความชัดเจนกับเรื่องของความสำเร็จลาภผลอะไรเนี่ยมันก็ส่งผลในมุมที่ดีกับเรื่องของการสำเร็จลาภผลกับคุณได้ด้วยเช่นกัน ดาวศุกร์เป็นคำว่าปุตตะมีส่วนกับการที่เรื่องลูกน้องบริวารมีส่วนกับการช่วยให้เกิดความสำเร็จได้ดีถึงแม้คุณเองยังจะคาดหวังให้ดีกว่านั้นประมาณแบบนี้นะครับส่วนดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศด้วยและมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณก็อาจจะได้อะไรที่แบบไม่คาดคิดได้อะไรที่มันเป็นเรื่องของสิ่งแปลกๆอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยสำหรับคุณในจังหวะตั้งแต่หลังวันที่20ไปนะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชคแน่นอนครับมันเป็นเดือนที่คุณเองก็มีโอกาสกับการมีโชคลาภได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะดาวโชคลาภของคุณมีคุณสมบัติดีซึ่งมันก็จะชัดเจนได้มากขึ้นเรื่อยๆก็คือตั้งแต่วันที่8 มกราไปที่ดาวพฤหัสที่เดินอยู่ในเรื่องโชคลาภของคุณเนี่ยมีกำลังดีนะครับซึ่งดาวพฤหัสมาจากคำว่าปัตตนิเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมเนี่ยในเดือนนี้นะครับอะไรที่มันมีผลอิทธิพลกับการมีส่วนให้โชคให้ลาภกับคุณเนี่ยก็คือเรื่องของคู่สำหรับคนมีคู่เนาะหรือถ้าเกิดคนไม่มีคู่ก็เสี่ยงกับเรื่องของเพศตรงข้ามถ้าคนมีคู่ก็เอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับคู่ของคุณแหละมาใช้เป็นองค์ประกอบกับเรื่องของการเสี่ยงโชคมันมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดโชคลาภกับคุณได้ค่อนข้างเด่นชัดประกอบกับการมีดาวเกตกระตุ้นด้วยนะครับก็ยิ่งมีความชัดเจนกับเรื่องของ คู่ที่มีส่วนกับการก่อให้เกิดลาภผลสำหรับคุณ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ